สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่บนทางหลวงสายเลข 22 นะครับ AS 15 เส้นไปสกลนครนะฮะ ตรงนี้เป็นเมื่อกี้เป็นสามแยกบ้านหนองญาตินะครับเมื่อกี้ซ้ายไปจะเป็นโลกของปลาน้ำโขง แต่ว่าวันนี้จะพามาดูที่ทางไปท่าอากาศยานนครพนมนะครับ ก็เป็นจุดขึ้นลงเครื่องบินนะครับ สำคัญของทางอีสานเหนือฝั่งตะวันออกครับผม ถ้าเป็นอีสานใต้ก็จะเป็น อุบลนะครับที่เป็นเที่ยวบินลงไปมากกว่านี้ เดี๋ยวนี้ก็มีบางส่วนที่สนามบินร้อยเอ็ดนะครับก็เริ่ม ได้รับความนิยมขึ้นมาแต่ว่าตรงนี้ครับก็คือนครพนมนะครับก็ เป็นเที่ยวบินที่หลายคนใช้นะฮะแล้วก็ สามารถต่อเส้นทางในอนาคตไปที่ ท่าแขกคำม่วนอะไรต่างๆครับ ก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมมาประมาณสัก น่าจะสัก10 กิโลได้นะครับ โดยประมาณ ทางหนึ่งที่ประหยัดนะครับสำหรับใครที่ จะมาท่าอากาศยานนะครับก็ แต่ก็บางทีมันจะต้องเข้าไปอีกนะฮะแต่ว่า สามารถใช้รถ หมายถึงว่าถ้ามีเวลาเหลือเฟือนะครับก็ รถมากับรถพวกรถสกลนครนะฮะรถอุดรนะที่เขาผ่านทางนี้เนี่ย ก็ให้เขาหยุดได้นะครับ แต่อันนี้เป็นเคสแบบ แบ็คแพ็คหน่อยนะครับประหยัดตังค์แต่ว่าไม่เสียดายเวลา เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วครับด้านขวาเมื่อกี้เป็นโรงแรมโรงเรียนบ้าน ดอนยะนางนะครับถ้าจำไม่ผิด นี่ครับออกมาสักระยะหนึ่งนะครับตรงทางแยกเข้าบ้านโคกกองนะครับ ตรงนี้โอ้มีตลาดนัดชุมชนนะครับ โอ้คนเยอะเลย ดูแล้วมีของน่ากินหลายอย่างนะครับ แล้วก็ จะผ่านปั๊มปตท.นะครับ นี่ครับมีเซเว่นมีอเมซอน ถ้าใคร ตรงนี้เนี่ยจากไปถึงสกลนครประมาณเกือบ80 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากแยกตรงนี้เนี่ย จากสกลนครเนี่ยครับ79 กิโลนะครับอุดร228 กิโล ก็สามารถ เชื่อมต่อไปยังสกลนครได้นะฮะ ส่วนที่ด้านล่างลงไปอีกมุกดาหารนะครับนครพนมแล้วก็มุกดาหาร มุกดาหารหลายคนก็ยังนิยมใช้ท่าอากาศยานอุบลนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเที่ยวบินน่าจะเยอะกว่าหรือเปล่า นี่ครับนครพนมแล้วก็เป็นที่ตั้งของฝูงบิน238ครับผม กองทัพอากาศนะครับ เข้าไปจากบริเวณด้านหน้าทางเข้านะครับเดี๋ยวก่อน ดูจากตรงนี้ก็ น่าจะไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลครับผม เดี๋ยวดูว่าจะยาวไกลกว่านั้นหรือเปล่า วันนี้ฟ้าครึ้มหน่อยนะครับ นี้มีป้าย สนามบินฝูงบิน238ครับ ป้ายท่าอากาศยานตรงไปนะครับ airport
มีรายการบินนานาชาติด้วยครับ
มีรายการบินนานาชาตินะ
ที่สอนนักบินใช่ไหม
อ่า
ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเรียกสามล้อมาได้นะครับผมไม่แน่ใจเรื่องราคาแต่ว่า
นี่
สามล้อก็จะมีปัญหาอยู่บ้างตรงที่ว่า
มีรายการบิน
เราจะทำเวลาที่ได้ช้ากว่านะครับ เพราะว่าเครื่องสกายแล็บจะเป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์นะฮะ แรงการเร่งนี่จะไม่เท่า โอ้เข้ามานี่น่าจะ
เป็นกิโลนิ่ง 800
ประมาณ 2 กิโลนะฮะ พอเราอ้อมไปด้านนู้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ถ้ามารถประจำทางที่ไปสกลนครเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเหมาะ ยกเว้นพวก backpack จริงๆนะครับฝรั่งบางคนก็ทำอย่างนั้นนะครับเดิน2กิโลนี่เรื่องเล็กมากนะ นี่ครับอยู่นี่ วันนี้ฟ้าครึ้มมาน่ากลัวมากครับ อาคารที่พักผู้โดยสาร Passenger Terminal นะครับอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับแล้วก็ดูสภาพสนามบินแล้วก็ เรื่องต่อรถต่ออะไรนะครับ โอ้โหวันนี้ฟ้ามืดจริงๆครับ
มืดจริงๆ น่าจะจอดรถกันนะครับ